สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มาพูดถึง เรื่องของกล้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นกล้วยด่างนะฮะอันนี้จะเป็นสายพันธุ์ชื่อว่าปากช่อง 50นะครับ ก็ <coughs> ก็เป็นพันธุ์น้ำว้าเนี่ยนะครับปากช่อง 50นะฮะ เอ่อปากช่อง 50 ก็เป็นกล้วยอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นกล้วยด่างที่ที่แปลกเหมือนกันนะครับผมก็มองว่าอย่างนั้นเพราะว่าบางบางครั้งใบมันจะเป็นสี ด่างเหลืองนะครับบางครั้งก็จะเป็นด่างขาวนะครับอันนี้ก็จะทั้งมีทั้งสองนะฮะทั้งเหลืองทั้งขาวนะฮะ นี่นะฮะ <coughs> ต้นนี้ซื้อมาแรกๆก็ต้นเล็กๆนะครับ ประมาณสักหมื่นนะฮะ ตอนนี้ก็ รอออกออกหน่อนะครับรอออกหน่อ <coughs> ซื้อมาแรกๆคุณต้องต้องตัดก่อนเนาะเพราะว่าใบแรกๆนะครับมันจะคายน้ำ ถ้ามันคายน้ำเลยนะฮะ มันก็จะใบเฉาลงเฉาลงแล้วก็ตัดนี่ฮะผมตัดประมาณนี้แล้วก็ขึ้นมาตอนนี้แหละครับ <coughs> สูงมาแบบนี้เลย นี่นะฮะ <coughs> ใบแรกใบสองก็จะ แต่บางคนเกรงว่ามันจะด่างเทียมหรือเปล่านะครับผมก็สังหรณ์เหมือนกันนะฮะว่ามันจะด่างเทียมหรือเปล่า แรกๆออกมามันเหมือนนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูใบที่มัน ใบใหม่นะฮะที่มันเกิดมันเหมือนด่างเทียมมากเลยนะครับดูฮะนี่ที่เป็นหลอดอย่างนี้นะ ว่าไล่ไปนะฮะนี่ นี่นะครับถ้าถ้ากล้วยน้ำว้าทั่วไปนะครับมันมาแบบนี้นะฮะคุณรอให้มันโตก่อนนะ เพราะว่าบางทีมันถ้าเป็นน้ำว้าทั่วไปโดยที่แม่ไม่ด่างนะครับต้องรอให้มันโตก่อนนะ สักประมาณห้าใบหกใบเราจะเห็นชัดเจนนะครับว่าด่างเทียมหรือด่างด่างด่างแท้นะฮะ อันนี้ผมก็สังหรณ์ใจว่ามันจะด่างหรือเปล่าวะแต่ว่าแม่เขาด่างชัวร์ฮะ นี่ครับมันก็เลยออกมาแบบนี้ <coughs> นี่นะครับด่าง นี่นะฮะทุกใบครับตอนแรกกะว่าจะเกรงว่ามันจะเป็นด่างเทียมด้วยซ้ำไป ตอนนี้นี่นะครับ <coughs> ใบแต่ละใบนะฮะอันนี้ดู นะครับ เนี่ย ด่างอันนี้ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยว กลับกล้องหน่อยดูยากเหลือเกินฮะต้นมันเอียง นี่นะครับ อันนี้ต้องค้ำไว้นะครับเพราะว่าต้นมันเอียงฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำไมเอียง แล้วก็นี่นะฮะ หลอดก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ก็รออย่างเดียวคือหน่อเท่านั้นเองนะครับ <coughs> สำหรับท่านที่ปลูกในบ่อแบบนี้นะครับก็อย่าไปคุยมันมากนะเดี๋ยวมันจะตายนะฮะ คุยมันมากเดี๋ยวมันชะงักการเจริญเติบโตนะฮะแล้วก็อย่าลืมครับใครที่มีความชื้นเยอะๆนะฮะระวังหอยด้วยแล้วกันนะครับเห็นไหมครับผมจะหว่านตัวนี้ไว้ หอยทากนะฮะโอ้โหศัตรูตัวร้ายเหมือนกันแล้วก็แล้วก็ ใส่พวกฆ่าเชื้อราเชื้ออะไรหน่อยเนาะ มันจะได้ไม่เป็นเชื้อรานะครับแล้วรากมันจะได้ไม่เน่านะฮะควบคุมปุ๋ย แล้วก็ความชื้นไม่ต้องรดน้ำเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันชื้นอยู่แล้วนะฮะสองสามวันรดครั้งหนึ่งถือว่าโอเคนะครับอ่ะนี่ก็คือ ปากช่อง 50นะครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะท่านไหนที่ยังไม่มีก็ลองหามาปลูกดูแล้วกันนะครับราคาก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับซึ่งก็มีลายที่ น่าสนใจดีนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับสำหรับ กล้วยด่างจะเป็นชนิดไหนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ